ดีจ้าวันนี้จะพาเพื่อนมากินอาหารในงานกาชาดกินยังเนี่ย
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าอะไรอร่อยบ้าง
เออ
เดี๋ยวต้องดู แล้วก็หากินอะไรแบบแปลก
เลือดบางนู้นมีอย่างมันแซ่บ โคตรสวยเนาะไป
ๆ เรามาสุ่มซื้อไอ้มะขามไหม ซื้อ1 โลแล้วก็แกะต่อหน้า
เออ เออเอ้ยอันนี้มันเป็นงานมะขามหวานเราก็ต้องกินมะขามหวาน
แต่เป็นมะขามเน่า มะขามเป็นเชื้อราเยอะ
กูต้องตัดออกอีกแล้ว ไก่ก็เป็นตาแซ่บนะละ10 บาท
น่าอร่อยทุกอย่าง อันนี้อะไร
ซูชิอ๋อไอ
โมจิโมจิเดี๋ยวเอาไหม
โมจิครีมชีส
เราเอาโมจิก่อนหรือว่า
มันจะละลายไหม
ไม่ มันเป็นแป้ง
สั่งเลย กินไม่ได้ <laughs> นี่ไงกุ้งตักบุฟเฟ่ตักไม่อั้น100 บาท ลองไหม
ฮะ
น่ากินนะ สรุปจะกินอะไร
นั่นสิ
อ่ะซื้อไก่ก่อนก็ได้ อันนี้ไม่เผ็ด ร้อนๆเลยเนี่ย
อันนี้เนาะ
บางทรงก็สิบ่เคยกินของกันในงานเนาะเงงงงงักอยู่ พกเงินมาเยอะไหมครับ พกเงินมาเท่าไหร่ ปลาตัวใหญ่จัง
เอาไหม
เอาก็ได้
ปลา
ปลาไข่ไง
อะไรนะ อุ้ยร้อนร้อน ปลามันยังไม่ตาย เดี๋ยวเราดีบให้
คนละตัว ปลาไข่
เอาสองตัวเหรอ
ใช่ ร้อนมาก
นี่ควันเลย
อุ้ยไข่โคตรเยอะ
ร้อน ไป
ตัวนี้จะเป็น original ค่ะพี่ ตัวนี้จะเป็นทรงเครื่องแล้วก็ตัวนี้จะเป็นน้ำพริกพี่
อันนี้เอาสองกระปุก สามกระปุก100หรือเปล่า
<laughs> ใช่ค่ะ โอ้ร้านขนมจีนโคตรโคตรเยอะใช่
หรือไว้ ร้านนี้เหรอ
ถือช่วยไหม แม่ขายไงจ๊ะ
หรอ มันรวมได้ไหมคะ เอา50 บาท ขอพริกหน่อยได้ไหม
บอกกินละมึงระวัง
เผ็ดเหรอ
มาถ่ายของกินในงานกาชาดค่ะ
สวัสดีค่ะ คนนี้คือใคร คนนี้คือลุงอ้วน
ลุงอ้วน
เอาเจอ PEEYEE ไม่ได้เหรอ
นี่แหละมาถามคนเหรอจ๊ะ
สามคนแม่ลูก
อืม อืมเหรอ อืมอร่อยเหรอ
เผ็ด
อืม
พริกแกเผ็ดมันพริกแก่หรือเปล่า เผ็ดไหม กินยังเนี่ย เท่าไหร่คะ
20 บาท มึงไงแมงเขาทอดใหม่ๆนี่ไงมึงอ่ะ
เอาปะ โอ้โหมึง
<laughs> เคยกินไหม
ไม่เคย
มึงลองดิ
เอาอันนี้50 บาท
มึงลองให้หน่อย กูยังลองอันนี้เลย
ไม่เอาไม่เป็นไร
มึงไม่ลองอ่ะ ตัวเดียว มึงไม่ลองตัวนั้น
อันนี้อะไร อันนี้จิ้งหรีด
ซื้อไม่ถึง50ได้ไหมจ๊ะ เอาแค่20 บาทจ้ะ หนูไม่เคยกินอ่ะ หนูอยากลองดูเฉยๆ น่ากินมากค่ะ
แม่ค้าใจดีมากค่ะ20 บาท
เนาะ แถมให้ด้วยใช่ไหม
เยอะมาก ดูหน่อยนกน้อยร้อยล้านนี่นกน้อยร้อยล้าน
กินกล้วยไหม
เออ น่ากินดี
นี่
อันนี้แบบมีเคลือบแล้วก็ไม่มีใช่ไหมอันละ20เอาหนึ่งอันค่ะ เอาแบบนี้ รูปลักษณ์แบบน่ากินมาก
กินเลย
แม่ค้าแถมส้มด้วย ดูดีดิร้านนี้สถานีเมฆน้อย หวานหวานหวาน
ชิมให้ดูหน่อยจ้ะ
อันนี้เป็นส้มไต้หวัน
ต้มเลย
อันนี้เสร็จจากนี้ไปไหนต่อคะ
เค็ม
จะเข้ามุกดาหารเอ้ยอะไรนะมหาสารคามค่ะ ใช่แต่ถ้าประจำเลยคือถนนคนเดินเขมราฐทุกวันเสาร์
อ๋อ
แม่ค้าใจดีมากค่ะ ขอบคุณนะคะ
ชิมชิม ชิมน่ารัก
อร่อยไม่ขม
เออไอ
Wow. เรามาลองชิม ลูกชิ้นร้านดัง วันนี้กินเป็นลูกชิ้นไข่
ได้แล้วค่ะ
ร้อนๆเลยอ่ะ ไปจับฉลากไหม
ไป
โอ้ให้คุณมา
กะว่าจะได้อะไร
หลานกับหลานเป็นหยังเดียนเนี่ย หลานแม่ยาย
จักรยานมอเตอร์ไซค์
หลานยายหลานตาหลานปู่
2 4 6
พัฒนา
7 8 8 10ไป
ไป
พี่เขาถ่ายคลิปนะต้องเอาสีทองให้เขานะ
เออ แค่แบบนุ่มไง
เออ ครับ
นี่ค่ะ
เสียเงินอีก 200
ผลผลิตของเรา 200 บาท มาม่านมแล้วก็
เออ เออ
น้ำยาปรับผ้านุ่ม
ไปกลับบ้านไปชิมของอร่อยกันเนาะ แล้วเข้าไปตรงนั้น
ให้กูถือช่วยไหม
เริ่มซีดแล้ว
เริ่มเนื้อตายแล้ว
เออ
ปวดโต๊ดแต่บอกกล้าโต๊ด
ตดโหลดว่ามีใครได้ยิน
อย่ามึงเขามาหมุนนี่มึงไปถ่ายดิ นี่เรามาดูรถ
เออไม่ได้ต้องลด นั่นไงรางวัลที่เราจะได้
เรามาชมรถกันนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มารับนะลูก
เออ เออ
มี Fortuner 3 คัน มีสีดำ สีขาว สีบรอนซ์เงิน แล้วสีอะไรดีอ่ะ
สีดำก็สวย
สีขาวก็ถูกโฉลก
ไปยืนดิไปยืน นี่ มานี่มานี่เอาโทรศัพท์ผม เอารางวัลมาถือ
ไม่ได้เอามา
เอาป้ายมาถือ
เขาจะด่า
ไม่นะ
ไปเดี๋ยวพามาเอาพรุ่งนี้
หมุนครั้งที่สอง บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อย